ครับผมคิดศุภชัย ปาจริยานนท์ครับเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันเร่งสปีดนวัตกรรม RISE ครับ ตอนนั้นก็เรียนอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับตอนปี 2 ก็ปี 2 ก็จะเป็นปีที่นักศึกษาแพทย์นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มผ่าศพ เริ่มตอนนั้นเหมือนกันนะครับใช้เวลาว่างนะครับจากการผ่าศพนะครับไปเขียนโปรแกรมที่จะทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถที่จะเล่นหุ้นนะครับในห้องเรียนได้ตอนนั้นก็คือบริษัทชื่อ First Vision ก็เป็นบริษัทนี้นะครับที่ทำข้อมูลหุ้นผ่านมือถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ทำให้คนไทยสามารถที่จะเทรดหุ้นผ่านมือถือได้ผมว่านั่นก็เลยเป็นความฟินที่สุดและที่ฟินที่สุดก็คือเราก็ได้ใช้แอปพลิเคชันของเราในห้องเรียนของเราด้วย <laughs> จริงๆผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมเปลี่ยนสายเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน journey มากกว่าผมเริ่มในขณะที่ยังเรียนอยู่มันก็เลยทำให้ตอนนั้นไม่ต้องไปนั่งพะวงภาระว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าไม่ทำอันนี้แล้วเนี่ยจะมีรายได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตอนที่เริ่มเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมมีความเสี่ยงที่ต่ำนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเริ่มก่อนเนี่ย มันดีกว่า นะครับเริ่มเร็วเนี่ยได้เปรียบนะครับเราก็ทำมาเรื่อยๆนะครับจนเราได้ลูกค้าหลายๆรายที่เป็นระดับประเทศเราก็เลยเริ่มรู้สึกมั่นใจนะครับแล้วก็ประจวบกับในช่วงเวลาถัดมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ไปคุยกับทาง Twitter นะครับเราก็เลยเป็นคนเอา Twitter เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเป็นคนดูแลก็คือใครจะซื้อโฆษณาผ่าน Twitter เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยก็ต้องมาซื้อกับบริษัทเราซึ่งตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราควรจะทำบริษัทให้มันชัดเจนขึ้นมานะครับก็เลยตั้งเป็น Macfiva ขึ้นมาตอนที่เราเปิดเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปี 2009 นะครับจริงๆตำแหน่งผมมันก็จะเหมือนเดิมตลอดนะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาตำแหน่งอะไรนะครับก็คือเป็น Chief of Everything นะครับก็คือทำทุกอย่างซึ่งก็เรียนรู้เยอะมากเพราะว่าตัวนั้นคือบริษัทที่2ใช่ไหมครับก็เรียนรู้จากบริษัทแรกนะครับแล้วก็มันก็เอาไอ้ข้อผิดพลาดที่เราได้เรียนรู้ระหว่างทางเนี่ยเข้ามาทำที่ Macfiva ย้อนกลับไปเนี่ยก็ประมาณสัก 13 ปีที่แล้วบริษัทโฆษณาส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยยังไม่รู้จัก digital marketing ตอนนั้นมันก็เลยมีช่องว่างเกิดขึ้นเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนก็ตามที่เราเริ่มเห็นเทรนด์ว่าคนเนี่ยเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตเยอะขึ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตในมือถือเยอะขึ้นใช่ไหมครับเราก็เลยเข้ามาทำเรื่องนี้เต็มตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าลองเห็นภาพก็จะเห็นว่าผมทำนั้นตั้งแต่ช่วงที่มันยังเป็นยุคเว็บ PC นะครับก็เป็นช่วงแรกๆนะครับจนจุดเปลี่ยนนะครับประมาณสักปี 2010 เนี่ยก็จะเริ่มเป็นยุคที่ mobile เนี่ยเริ่มเข้ามีบทบาทแล้วแรกๆถ้าเราดูสถิติก็จะเห็นว่าคนเข้าเว็บไซต์เนี่ยส่วนใหญ่ประมาณ 70% มาจาก PC และ mobile วันนี้ใช่ไหมครับถ้าไปกดดู 90% นะเป็น mobile หมดไม่มีใครเข้าเว็บไซต์แล้วคือมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากอันนั้นก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ 2 ซึ่งก็โชคดีนะครับที่ได้เข้ามาทำในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะตอนที่เริ่ม RISE เนี่ยก็ตอนนั้นเราเริ่มต้นปีแรกเนี่ยปี 2016 นะครับ RISE คือสถาบันเร่งสปีดนวัตกรรมองค์กรนะครับ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือว่าเราคือคนที่เข้าไปช่วยนะครับองค์กรขนาดใหญ่ภาครัฐนะครับธุรกิจครอบครัวนะครับในการที่เขาจะสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมในองค์กรได้นะครับซึ่งจริงๆแล้ว mission ของเราหรือว่าพันธกิจที่เราวางไว้เนี่ยก็คือการที่จะช่วยประเทศไทยนะครับเพิ่ม 1% ของ GDP นะครับ ผมว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับคือในวันแรกๆที่ผมทำธุรกิจเนี่ย CEO ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกมันคือทำทุกอย่างใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยผ่านมา 15 ปี สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือว่า CEO เนี่ยควรจะรู้ทุกอย่างแต่ไม่ได้ทำทุกอย่าง CEO ควรจะเลือกทำเฉพาะแค่ 1-2 อย่างเท่านั้นที่เขาถนัดที่สุด ที่เหลือเนี่ยหามืออาชีพมาทำหาคนที่เก่งกว่าเขามาทำแต่ว่าเขายังจำเป็นนะครับที่ผมบอกว่าต้องรู้ทุกอย่างอยู่ คือต้องรู้ภาพใหญ่ต้องเข้าใจ แต่ว่าต้องไม่ได้เป็นคนลงมือไปทำเองทั้งหมด คือหน้าที่ของเราเนี่ยสำหรับ CEO นะครับผมว่าสิ่งสำคัญคือเราต้อง set them up for success นะแปลว่า role ที่เราจะให้เขาไปทำเนี่ยนะครับหรือว่าอะไรก็ตามที่เราจะ assign เขาไป หน้าที่ของ manager ทุกคนก็คือว่าทำยังไงจะให้ลูกน้องของเราหรือทีมงานของเราเนี่ยเขาทำไปแล้วมัน success นะเรามั่นใจหรือเปล่าว่าเรา provide ทุกอย่างที่จะทำให้เขา success ในงานของเขา จริงๆผมว่าเรื่องโชคดีก็น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับ passion มากๆ เพราะว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นงาน ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือน playground มันเป็นเหมือนที่วิ่งเล่นอันใหม่ที่ใหญ่และสนุกขึ้นเสมอ